โหยไงล่ะเฮ้ยทางนู้นเลยเว้ยชัวร์ เอาไปที่พักหาที่เที่ยวหาที่พักไง ไปไหนเอาแผนที่มาดูดิ ดูดิเร็วๆ
แป๊บนึงแป๊บนึง
นี่ไงล่ะ ตรงนี้โหยังไม่หลงหรอกนะ เร็วๆ เฮ้ยไหนเอาแผนที่ออกมากางดูอีกทีดิ
มันคุณแหละพาเดินมั่วเนี่ย
มันมั่วอะไรเนี่ยกันเนี่ยชัดเลยบอกให้เลี้ยวซ้ายก็เลี้ยวมาเนี่ยเลี้ยวมา
มัน
แล้วมันผิดตรงไหนฮะผิดตรงไหน
มัน
ชัดเลยหลงทาง
นี่
หลงทาง 100% ครับ
อย่าพูดมากดูแผนที่ไม่เป็นมีคนดูเป็นเนี่ย เดินมาหิวน้ำเป็นมากดน้ำมาดิป่ะ
ผมเหรอ
เร็ว นี่แล้วโทษทีอย่าทำหน้าเหมือนแบบว่า พาหลงอะไรเงี้ยไม่ชอบ
この機会いつも
วินาทีที่แสงตกกระทบกับร่างตรงหน้า รูม่านตาขยายภาพของเธอเด่นชัด เสียงรอบๆข้างที่จอแจดูจะละลายสลายสูญไปในอากาศ ทุกอย่างหยุดนิ่ง ใบไม้หยุดปลิว โลกหยุดหมุน มีเพียงริมฝีปากชมพูที่ขยับ หากจะมีสิ่งใดที่มันสั่นไหวเห็นจะเป็นอวัยวะที่อกข้างซ้ายของผม สั่นสะเทือนรุนแรงยิ่งกว่าแผ่นดินไหว9ริกเตอร์ ดวงตากลมโตเผินผูกโบส่งยิ้มมาในอากาศ เราสบตากัน ตัวผมเบาหวิว วินาทีที่เหมือนสวรรค์กำลังจะจากไป ขอบคุณครับ
อ้าว คนไทยเหรอคะ
เธอบอกว่าเธอชื่อวาวาครับ เธอเป็นนักศึกษาที่โตเกียวแต่มาฝึกงานที่เกียวโต4 เดือน
น้ำแล้วครับ
เออ นี่มันสวรรค์หรือว่าผมฝันไปครับเนี่ยที่อยู่ดีๆสวรรค์ก็ส่งนางฟ้าลงมาชี้ทางให้
ถึงฝันนะครับ ผมก็พร้อมที่จะไม่ตื่น เพราะผมเชื่อครับว่าความรักกำลังเดินทางมา
เป็นเพราะพรหมลิขิตที่ทำให้เราได้หลงทางมาเจอกันนะฮะ ถ้าคุณเครียดเมื่อไหร่นะฮะ เพียงแค่เอามือนะฮะ วางไว้บนหัวนะฮะแล้วคุณก็จะรู้ว่า มีผมอยู่ฮะ ผมเบนครับ
ความบังเอิญมักเกิดขึ้นกันได้ง่ายๆหรือจริงๆมันเป็นสิ่งที่ฟ้ากำหนดมาแล้ว
เฮ้ยถามเขายังเขาพูดไทยได้ไหม
เทริยากิฮอนด้าซีวิค
อีคิโมจิแบบว่าจะเกโต ผมก็พูดได้ เฮ้ย อย่า ไม่เอาแล้ว
ก็ฉันรู้ว่าความรักกำลังเดินทางมา เธอคนที่บนฟ้าคงรอให้ถึงเวลา
นี่ไงร้านที่เราบอก
มันมีอะไรข้างใน
ไม่บอกดีกว่าเก็บไว้เซอร์ไพรส์
ผมไม่ไปนะผมอย่างนี้นะ
เอางั้นฝากของแล้วกัน
ผมก็ไม่ไปนะ
เรื่องของพวกคุณนะครับไปครับ
พวกเธอเป็นนักดนตรีเหรอ
อ๋อแต่ก่อนก็เป็นอาชีพเสริมของเราอะ ครับแต่ว่าผมกับพี่น้ำแข็งอะเรามีความฝันกัน เรามาที่นี่เพื่อเป็นศิลปิน
ศิลปิน
ใช่แล้ว
ดีจัง
เฮ้ย ร็อกมากเฮ้ยเฟรมดูดิร็อกมากเลยเว้ย พี่ร้านพี่โคตรร็อกเลยครับ ร็อกเกอร์ร็อกเกอร์
เราไปกันก่อนดีกว่านะคะ ไปค่ะ
<laughs>
เห็นเสาพวกนี้ไหม มันมีความเชื่อนะว่า ถ้าเดินผ่านมันไปเป็นหมื่นๆต้น ไปจนถึงยอดเขา ไม่ว่าจะอธิษฐานอะไร คำอธิษฐานจะเป็นจริง
เฮ้ยจริงดิ ได้ปะ เฮ้ย
คือผมจะไปทางเนี้ยฮะ งั้นพวกคุณไปก่อนนะ
ไม่น่าเชื่อเลยเนอะว่าทุกคนเพิ่งรู้จักกันน่ะ
จริงๆแล้วผมกับพี่น้ำแข็งเรารู้จักกันนานแล้ว
ผู้มีความฝันร่วมกัน <laughs> แล้วเฟรมคิดเหรอว่ามันจะสำเร็จ
จริงๆแล้วผม รู้แค่ว่าเวลาที่ผมเล่นดนตรีอะ ผมมีความสุขมาก แล้วถ้าเกิดวันหนึ่งอะผมได้ทำเป็นอาชีพจริงๆผมคิดว่า มันคงจะ <tsk> มีความสุขกว่านี้แน่นอนครับผม แล้วก็ผมแค่อยากอยู่ในที่ที่ให้ผมทำแล้วมีความสุข
ที่ที่มีความสุข ใครๆก็อยากอยู่ในที่ที่มีความสุข แต่ไม่ใช่ทุกคนที่จะเลือกได้นี่
ทุกอย่างในชีวิตของผม มันก็เป็นไปโดยไม่ให้ผมเลือกก่อนเสมอ ผมว่าไม่มีใครเลือกชีวิตได้หรอก มีแต่ทำกับไม่ทำต่างหาก
ทุกคนเอากระเป๋าตังค์กับพาสปอร์ตมา ใส่ไว้ในกระเป๋าพาสปอร์ตของเฟรม
นี่แหละถุงนี้เลย
โอเคนะมาของเบนจามินมา
โอเคนะทุกคน
โอเคเก็บไว้
พาสปอร์ตอะ ดูแลดีๆด้วยนะ
ได้เลยครับคุณเบนจามิน
เรื่องแค่นี้โหผู้หญิงคนเดียว นี่ผู้สาวญี่ปุ่นเยอะแยะสวยทั้งนั้น แล้วแฟนเต้นเป็นสวยเลยนะคนนั้นน่ะ เนี่ยเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเที่ยวเลยดีกว่าเอาเปล่า จัดหนักจัดหนักเอาเปล่าไปผูกเขาดิสาวญี่ปุ่นเยอะแยะ ดูสาวญี่ปุ่นแล้ว เฮ้ยไหวไหมเนี่ย ไปต่อไปต่อ
เฮ้ยสแตม มันต้องคิดมากนะผู้หญิงเนี่ยเกลือนเยอะเลยนะ เนี่ยเข้าไปทักเลยโอไฮโอโกไซมัส
โอไฮโอโกไซมัส
เทริยากิซูชินะเรียบร้อย โอเค
เบนจามิน เอาดิโห
ไหวปะ
สบาย เฮ้ยแต่วันนี้ เราขอบคุณวาวามากๆนะ ที่ให้ที่อยู่ที่พักกับเราทั้ง4 คน
ไม่เป็นไร
ว่าจะไปอยู่กับเพื่อน ที่อื่นแล้วมันจะไม่เป็นไรจริงๆเหรอ
โอเคดีเพื่อนวาก็มาแบบนี้บ่อยๆอ่ะไม่ต้องคิดมากหรอก และอีกอย่างนะ ถ้าวาไม่โอเคเนี่ย เฟรมไม่ได้มานี่หรอก